สบายดีเจอกับบาวแขกแดกรออีกนอกข้างที่2เด้อว,วันนี้ฮู้บอสิพาไปใส่สิพาไปกินเฟอแต่ว่าบบได้ไปไกลยู่แถวอมแอมบ้านเขานี่ยแหละขับพองว่าแซ่บและกันราคาถูกเนาะเพราะว่ากินมาเตน,น้อยละเดี๋ยวสิพาไปเลยนี่คือเกากินเซคาเนาะเจอกันเด้อบ๊ายบาย ตอนนี้นี่เรากำลังที่ไปหั่นข้าเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวพอแขกสิ้นทายให้เบิรงเลยวาา่าเขาติใช้เวลาจากนาทีจากเส้ทนทางจากพยานนี่จากหน้าบ้านไปหัน่นข้าเปลี่ยนต้องใช้เวลาถึงไปเนาะบรรยากาศโียที่มันแตกต่างทุกง,งานใหม่อันอนี้เราจะปฝากฮองเนาะ คนตอนนี้มาฮอดแล้วเด้อยูทีห้านเขาเปียกบรรยากาศก,ก็จะประมาณนี้ถือได้ว่าเป็นห้านเขาเปียกดั้งเดิมเนาะดั้งเดิมของของซุม้มซ้นแถวนี้แหละของพ้นแถวนี้นี่นี่มีพอดีเจ้าของห้านอยู่นี่เอ้ยฮัย่นเขาเปิดได้จักปีแล้วบวชา,าวอ่ะสองพันประมาณโอ้สิบห้าปีสิบห้าปีเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีพาไปเบื้องหลังบ้านก็ล่ะเข้าไปได้บอจะไปหลังบ้านแล้วจึงสิมาสร้างอาหารไข่ไข่ประตูไข่ในไข่ประตูเบ่าแขกเนยออยู่ในบนบนในคนขังนี่อ่า เป็นอย่างจ <to> <ics> <laughs> oh <table> ึงว่าอยากให้มาเบื้องหลังบ้านเนาะเพราะว่านี่ด้านหลังเห็นบอกเห็นเฮือนด้านหลังบอกเห็นเพือนด้านหลังบอกเออนี้เฮือนเป่าแขกแหละแต่ว่าจำป็นได้ขี่รถม้ามาเพิ่นลบกับแพงตัดเพื่อนใกล้กันกันยาออกมาได้เพราะว่าขันกัญญาเนี่ยกัญญาเนี่ยว่าคุณนำมาเมื่อกี้ มาเลยเเนะาะพื่อนดูค่าหลาย,ยมือเดอ้อเพื่อนดูค่าหลาย,ยมือเดี๋ยวสิพาเบิ้งรายการสิเบิ้งเมนูอาหารก่อนท้าใครได้บอกขอขอเขาเขาเฟิลล์เาได้บอกอันนี้ก็ดูค่าประจําเขานี่แหละเดี๋ยวมื้อหน้าเด้อมื้อหน้าสิไปเป็นรีวิวฮานเมย์เดี๋ยว,เ,ว,วเ,เดี๋ยวเยวบิง้งให้เบิง้งอา่ารายการอะะาหารพัสดุกหลาย ที่เด็ดของห้างพื้นนี้เนาะยูนี่เมนได้บรรยากาศแบบดั้งเดิมรสชาติที่ดั้งเดิมแล้วก็มีต้มตีนไก่มีน้าโบเลียงที่เป็นรสชาติดั้งเดิมที่ยังมีขายอยู่ในในนครหลวงนีเนะคนเดียวอันบะอกคนเดียวเจ้าเดียวอีกคนบ้านนี่เดียวเจ้าให้บึงมาพอตอนนี้ก็คืออาหารที่เขาสร้างไปได้ครบแล้วเนาะ มันนี้เป็นเบาแขกสิสั้งเป็นเขาเปียกเขาเปียกหมูแล้วกะ็ต้มร้อนเนาะสร้างสองอันเนี่ยตัวนี้เป็นเขาเปียกทำพร,ร้อมมาโดยซาเซ็บแน่น,นอนเพราะว่าหมักเพลทอยู่นี่นี่เป็นหมักเพลที่คั่วเองตำเองเนาะนี่ขาดมาได้ก็คือ,อต้มตีในไก่นะอันนี้เป็นต้มตีนไก่ยังเด้ยอยังยังอเลี่ยงเด้ยอยังเด้ยอยังอเลี่ยงเนาะพี่ได้ข่าวเนี่ยซื้เริ่มกินเลยได้ได นี่เป็นนาสาวอยู่นเพื่นมากิจงบอกแล้วว่าห้านี่ห้านดังนี่นะคุณแเส่นี่ต้องได้ต้ไดมาเป็นให้เพื่นแีเปียเดียวเขา่เนี่ยเรียกเดาดิทุกคนต้องได้กินอันนีหนึ่เขปียบสองสี่ไก่็สามเนี่ยหน้าหมดเดยเ็ดมดเด็ยามาเ้ข้านสาวแย้งมือนี่นะเดี๋ยวบอกแค่สีซิบน ย่อๆเลยสิมัวนุ่มๆเนอะโอ้หนิวขาวหนูแท้เลยนี่อสิมร้อนก่อนดูซั้นี่เนี่งเผ็ดสะใจเลยตัวนี้ซิมีปลาหมึกกรอบลูกซ้นเนาะสิ้นมัวลวก็มีตอนยอขาวคุณไหน บนแมนธรรมดาเลยตุมร้อนอีซิมาพันกีบแมนบอกเนาะอ่าตุมร้อนซิม่าพัน,น 5, กีบต,ตีนไก่ีนแมนเลี้ยวแต่ราคาตามห้องตลาดปัจจุบันนี่แมนสามตีนห้น 5, าพันเด้อมีพักกัปห้แบบนี้ ที่มีจำกัดเราต้องเฝ้าออก,กินแล้วก็ต้องเฝ้าออกให้ลูก้าคนอื่นมาเข้าอ,อืมซิบไปได้ซิมร่อนเอนีเ่ยแฮนอ๋อซิบไปได้ซิมเขาเปียกแทนนี่ซิมแต่ร่อนตอนเน,น้นเน้นยขาวปลาหมึกงาขาวซิมนัว จหอมหวานรัวยังดังเดิมทุกทีม่มาด้วยทำามหาตีนไกลได้ค่อยหนะเปืีอยพอดีแห้งหนยก็ดูกเลเบิง้งอากาศตอนสวยพ็จะไ,ไปหิมะเ,เนาะ เขาเปียกอิงเขาเปียก่กยกได้ลยฮับประกันมักเทศท่านนี่นะคอยอิงตำอิงของแท้ต้อเปียกนี่แปดพันกะิลเดอเนาะ ทันผ่านเขาไปเที่ยวไทยก็ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวสาบาท30บาท80บาทอยู่ล้านก็คือกันหากินได้คือกันเพราเปียกนี่แปดพันก็สามสิบบาทเนาะเขาทำเป็นเงินบาทต้มร้อนหรือว่าเฟื่องสิ้นงัวนี่ก็สิบห้าพันกระหายนีบาทคือกันพอได้ลื่นกันหลายแล้วก็ความแซ่บนี่ข้าวโพมเลยนี่เส้นเขาเปียกบ้านเขากับหูหงก็อยู่ขึ้นนุ่มใส่น้ำซุปที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางห้านเนาะ หนูหนาๆเลยหล้หนาๆเลยได้แปดพัน่ะป่าได้ไทยมากความเป็นดั้งเดิมคลามคลาสสิกคลามเก่าแก่อันนี้ต้องลองต้องนำไม้ถือแหละเพราะว่าจะขายยากนหนึ่งวนะ่าท่านเขาอยู่ไหนเนะ <laughs> าะมึอนคนอื่นไม่ได้กินหรอกเคยซิเมาร้องให้ไปกินมือนี่นะ แซ่บเห็นวะไอ้เด็ะมีคนเข้าคนออกตลอดคนมาตลอดฉันคอยบอนนางยังเป็นคนนางเต้นเลยเนี่ยนิดซัว <laughs> โอ,โอเลียนยังมีเลยจอกสามพันกีดโอเลียนคือสมัยเด็กกี้คือกินแต่ยังน่อยแบบเด็กข้านี่ก็แบบนั้นเอาละเด็กมาเขาหนีบาวอกเก็กสิได้คอตูดเลยเด็ก บ่ไม่ยังดอกอกินกปะปกติกินถัวเดียวก็เมื่อพอได้หลายแต่ว่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่งน้ากันได้เห็นน้ากันว่ามันสมราคาหรือบอกเลยว่าต้องได้สั่งดอกกันกินเกือบทุกมื้อเลยห้าน,นี่นะซิลักเบสซ์นี่เด้อมิแต่ว่าฝากติดตาม่องของเบาแขกนี่เด้อเบาแขกเชียงแน,แล,น,แแนงล้อกนกกระดอนเบาแขกแหลงเนาะมื้อหน้าเขาสิไปรายการใบมิแต่ว่าเขาขาดที่ตามน้ากันว่าสิลากเบสซ์ท่ห้านี่เนาะสิเริ่มจากห้างออมแอมเขานี่แหละท่านสิดเรีนความดั้งเดิมความเก่าแก่แล้วก็รสชาติแซ่บอยู่ออมแอมเขานี่ไปก่อนเด้อบบ๊ายายา